สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาเจอกับผมไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ กับไก่แจ้สีขาว กับบรรยากาศช่วงเช้าครึ้มๆนะครับ วันนี้ที่ขอนแก่นครับ ฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะครับ น้องไก่ยังอยู่ในเล้านะครับ พอมีแบ่ง น้องขาวชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขาวสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องไปอยู่กับเจ้าของใจดี ขอบคุณ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ พี่บุญเลิศนะครับ ทางอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ชอบน้องขาวคู่นี้ผมให้สวยๆไปเลยนะครับ แต่ให้เบาๆนะครับ เท่ากับค่าสินสอดของลูกไก่เลยนะครับ ให้พี่เขาไปเลี้ยงสวยๆนะครับ เพราะว่าพี่เขาจัดขาวหางดำไปแล้วชุดหนึ่ง ขาดเสียไม่ได้นะครับ ขอบคุณไทยพี่น้องนะครับ มาฮอดมาหานะครับ มาฮอดเฮือนฮอดซานนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อแลงวานนี้ครับ พี่น้องทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ทางอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ รับน้องไก่ขาวหางดำนะครับ แล้วก็กลุ่มแฟนซีสีเทาไปเลี้ยงด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ คิดฮอดคิดถึงขอนแก่นนะครับ คิดฮอดไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นก็กลับมาเบิ่งมาหาอีกเทื่อนึงนะครับ มาต้อนมาสู่มาหากันคือเก่านะครับ จั่งใดมาไกลผมก็มาเบิ่งได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่ชอบไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ พูดมากเดี๋ยวจะเสียเวลา ไปส่งไก่ให้เพื่อนๆดีกว่าครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครสนใจน้องไก่ทอมแทม ทักมาคุยกันได้นะครับ 0992594592 ยังพอมีน้องไก่แบ่งอยู่นะครับ ขอบ